สวัสดีแฟนบอลทีเด็ดเจ็ดคู่กันอีกครั้งครับกลับมาพบกันในวันพุธที่ สิบสาม พฤศจิกายน ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบครับเป็นช่วงของโปรแกรมทีมชาติฟุตบอลก็เลยอาจจะน้อยไปสักหน่อยแต่ว่าเราก็ยังไปคัดสรรทั่วโลกมาให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยเจ็ดคู่ด้วยกัน แต่ว่าก่อนจะฟังกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่ต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราครับแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสาม เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับเรามีแนวทางมีทัศนะมีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับผม ไปกันที่คู่แรกนะครับเป็นเกมอุรุกวัยปริเมราดิวิชั่นเกมระหว่างลิเวอร์เพลทีมอันดับสิบสองของตารางเปิดบ้านรับการมาเยือนของมิรามามิสโอเนสทีมอันดับเจ็ดของตาราง คู่นี้เตะกันตอน หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีครับ ผลงานของทั้งสองทีม ห่างสุดของลิเวอร์เพลนี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับชนะเกมเดียวที่เหลือสี่นัดแพ้รวดนะครับตอนนี้แพ้มาสี่นัดติดแล้วนะครับ เกมล่าสุดบุกพ่ายเซโรราโก้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่มิรามามิสโอเนสครับห้าหลังสุดพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัด เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบอสตันริเวอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นลิเวอร์เพลที่ทำได้ดีกว่านะครับเพิ่งเตะกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของมิรามาปรากฏว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เขาให้ลิเวอร์เพลมาเหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็ได้เปรียบที่เล่นในบ้านแล้วครับแต่ดูถึงฟอร์มช่วงนี้ผมมองว่าลิเวอร์เพลนี้ไม่ได้เหนือกว่าเลยนะครับ อันดับก็แย่กว่าด้วยครับฤดูกาลนี้ครับผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในบ้านของพวกเขาก็ใช้ว่าจะดีครับมีปัญหากับเกมในบ้านเหมือนกันนะครับผมเกมนี้ผมมองว่ามิรามามาแบบไม่ได้เป็นรองนะครับออกจะดูดีกว่าด้วยซ้ำครับแบบนี้เชียร์ไปที่มิรามามิสโอเนสดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม คู่ที่สองยังคงอยู่กันที่ฟุตบอลอุรุกวัยเปริเมราดิวิชั่นครับคราวนี้เป็นเกมระหว่างเฟนิกซ์ทีมอันดับสิบของตารางเฝ้ารังรับการมาเยือนของไนซองนาวทีมรองจ่าฝูงครับคู่นี้เตะกันตอนตีสองครึ่ง ผลงานของทั้งสองทีมครับห้าสุดของเฟนิกซ์พวกเขาชนะสองนัดแล้วก็แพ้สามนัด เกมล่าสุดบุกพ่ายเดฟเฟนซอร์สปอร์ติ้งศูนย์ประตูต่อหนึ่งขณะที่นาซองนาวครับห้าสุดถือว่าทำได้เยี่ยมนะครับชนะไปสี่นัดแพ้หนึ่งนัดตอนนี้ชนะมาสี่นัดติดแล้วนะครับไม่เสียประตูเลยด้วยนะครับเกมล่าสุดบุกชนะราซิ่งสองประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นทางด้านของไนซองนาวที่ค่อนข้างคมเลยนะครับแต่ว่าเจอกันนัดล่าสุดเนี่ยที่เตะกันไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของไนซองนาวปรากฏว่าเฟนิกซ์บุกชนะได้ สี่ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เขาให้นักสนามมาแบบเหนือกว่า หนึ่งจุดสองห้า ครับก็อันดับดีกว่าครับฟอร์มดีกว่าด้วยครับแม้ว่าจะฝ่ายไปยังก็ตาม ซึ่งชั่วโมงนี้ผมก็ยังชอบไปที่นาสองนาวครับฟอร์มดูดีกว่าชัดเจนครับสี่นัดหลังสุดอย่างที่บอกครับชนะรวดไม่เสียประตูเลยด้วยนะครับเกมรับดีเกมรุกก็ ดุดันนะครับขณะที่เฟนิกซ์ช่วงหลังก็แผ่วลงไปนะครับตอนนี้แพ้มาสองนัดติดแล้วด้วยยิงประตูใครไม่ได้เลยก็อาจจะลำบากสักหน่อยครับสำหรับเกมนี้แม้ว่าจะได้เล่นในบ้านก็ตามครับแบบนี้ผมว่าเชียร์ไปที่แนสนาดีกว่าครับพวกเขาจะบุกชนะได้แล้วก็ มีโอกาสที่จะยิงขาดด้วยนะครับผม คู่ต่อมาก็ยังคงเป็นอุรุกวัยเป็นเมราดิวิชั่นอีกคู่หนึ่งแล้วกันครับเป็นเกมระหว่างเซโรราโกทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางเปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลทีมอันดับสิบสามของตาราง คู่นี้เตะกันตอนตีห้านะครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าสุดของเซโรราโกครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ขณะที่ลิเวอร์พูลครับห้านัดสุดพวกเขาชนะเกมเดียวที่เหลือเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สามนัด เกมล่าสุดบุกพ่ายคลับแอตเลติโกเปเนรอลไปศูนย์ประตูต่อสอง สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าพอสมควรนะครับเจอกันนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งเตะกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับที่บ้านของเซราโกปรากฏว่าเซราโกชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้เขาเปิดมาให้เสมอกันครับมองว่าสูสีครับซึ่งผมมองไปที่เซราโกดีกว่าครับฟอร์มช่วงหลัง ถือว่าดูดีกว่านะลิเวอร์พูลระยะหลังดูจะออกทะเลไปสักหน่อยครับเกมรอบบ้านของเขาก็มีปัญหานะช่วงหลังนี้มีแต่แพ้กับเสมอนะครับขณะที่ซาราโกอย่างน้อยเกมในบ้านของเขายังถือเป็นจุดแข็งนะครับแพ้ยากแล้วก็ ชนะได้ถี่ๆกันหลายนัดเหมือนกันนะครับแบบนี้เชียร์ไปที่ซาราโกดีกว่าครับพวกเขาจะไม่แพ้แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะสูงด้วยนะครับเชียร์ไปที่ซาโรราโกครับ สำหรับคู่ที่สี่เราไปดูฟุตบอลสโลวาเกียครับกันครับมีหนึ่งคู่ด้วยกันเป็นเกมระหว่างลูซัมเบร็อกทีมอันดับหกของดิวิชั่นหนึ่งจะเปิดบ้านรับการเยือนของโคมาโนทีมบ๊วยของตารางครับคู่นี้เตะกันตอนสี่ทุ่ม ผลงานของทั้งสองทีมนะครับห้าหลังสุดของลูซัมเบร็อกครับพวกเขาชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สองนัดเกมล่าสุดบุกเสมอกับเทรนชินไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนโครมาโน่ครับห่างสุดนี่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับชนะเพียงเกมเดียวที่เหลือแพ้ไปสี่นัดครับตอนนี้แพ้มาสี่นัดติดแล้วนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านต่อสปาร์ตักเตวาน่าหนึ่งประตูต่อสอง คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งนัดครับเพิ่งเตะกันไปครับในเกมลีกครับที่บ้านของโคมาโน่ปรากฏว่าลูซัมเบร็อกก็บุกชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เขาให้ลูซัมเบร็อกมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับก็เหนือกว่าแทบทุกอย่างครับอันดับดีกว่าฟอร์มดีกว่าได้เล่นในบ้านเลยครับซึ่งผมก็ชอบไปที่ลูซัมเบร็อกเลยครับ ผลงานช่วงหลังดูดีกว่าชัดเจนครับโคมาโน่ระยะหลังนี้ออกทะเลไปเลยครับสีหน้าหลังสุดแพ้ด้วยนะครับผลงานไม่ดีเลยครับเกมนี้ไปเยือนด้วยเป็นรองเยอะครับไม่น่ารอดครับแบบนี้เชียร์ไปที่รูซอมเบล็อกได้เลยครับพวกเขาจะเปิดบ้านชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับผม ส่วนคู่ที่ห้าเราไปกันที่ฟุตบอลเวลลีกครับครับมีเกมระหว่างเดอะนิวเซน รองจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาลาทาวทีมอันดับเจ็ดของพรีเมียร์ลีก คู่นี้เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าทีครับ ผลงานของทั้งสองทีม ห้าสุดของเดอะนิวเซนถือว่าทำได้เยี่ยมนะครับชนะไปสี่นัดแพ้เพียงเกมเดียวครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะ ฮาร์เวอร์ฟอร์ดเวสต์เคาน์ตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งขณะที่บาลาทาวครับห้าสุดก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับชนะหนึ่งนัดเสมอสี่นัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอกับคาร์ดิฟสามประตูต่อสาม สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นทางด้านของเดอะนิวเซนนี่คมเลยนะครับแต่ว่าเจอกันนัดล่าสุดเนี่ย ในเกมลีกที่เตะกันไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับที่บ้านของเดอะนิวเซนปรากฏว่าบาลาทาวบุกชนะได้สามประตูต่อสอง คู่นี้เขาให้เดอะนิวเซนมาแบบเหนือกว่า สองจุดศูนย์ นะครับก็สูงพอสมควรครับอันดับดีกว่านะได้เปรียบพิในบ้านด้วยครับฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าดูดีครับ แต่ว่าผมก็ยังมองไปที่บาลาทาวดีกว่าครับ ช่วงหลังอาจจะฝืดไปสักหน่อยแต่พวกเขาก็เป็นทีมหนึ่งที่แพ้ยากนะครับเจอกันมานัดล่าสุดในเกมลีกพวกเขาก็บุกชนะมาแล้วด้วยครับเกมนี้ผมมองว่าพวกเขาไปเยือนโดยที่ไม่ได้มีความเกรงกลัวเลยครับมั่นใจนะครับ แบบนี้ผมว่าเชียร์ไปที่บาลาทาวดีกว่าครับพวกเขาสู้ได้นะลุ้นไม่แพ้หรือถ้าเกิดแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดครับเชียร์ไปที่บาลาทาวได้เลยครับ คู่ที่หกเป็นเกมบราซิลเซเรียเอครับเป็นเกมระหว่างฟลาเมงโกทีมอันดับห้าของตารางเฝ้ารังรับการเยือนของแอตเลติโกมิเนโรทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางคู่นี้เตะกันตอนหกโมงเช้าครับ ผลงานของทั้งสองทีมห้าล่าสุดของฟลาเมงโกถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับชนะไปสี่นัดเสมอหนึ่งนัดไม่แพ้ใครเลยนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะแอตเลติโกมิเนโรเนี่ยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมฟุตบอลถ้วยครับส่วนในลีกนัดล่าสุดพวกเขาก็บุกชนะคุยเซโลหนึ่งประตูต่อศูนย์ขณะที่แอตเลติโกมิเนโรครับห้าหลังสุดนี้ไม่ดีเอาซะเลยครับไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้สี่นัดเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อฟลาเมงโกศูนย์ต่อหนึ่งในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับแต่ว่าในลีกนัดล่าสุดพวกเขาก็บุกพ่ายแอตเลติโกโกยาเนเซ่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นฟลาเมงโกที่ทำได้ดีกว่านะครับเจอกันนัดล่าสุดก็เกมฟุตบอลถ้วยนะครับส่วนในลีกนัดล่าสุดที่เจอกันไปเนี่ยเตะกันไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่บ้านของแอตเลติโกมิเนโรปรากฏว่าฟลาเมงโกก็บุกชนะได้สี่ประตูต่อสอง คู่นี้เขาให้ฟลาเมงโกมาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ครับซึ่งผมก็ชอบไปที่ฟลาเมงโกเลยนะครับผลงานช่วงหลังดูดีกว่าชัดเจนครับ ขณะที่ แอตเลติโกมิเนโรนี่ช่วงหลังนี่เละเทะเลยนะครับเกมนี้ไปเยือนอีกเป็นรองเยอะครับผมมองว่าไม่น่ารอดครับแบบนี้เชียร์ไปที่ฟลาเมงโกได้เลยครับพวกเขาจะเปิดบ้านชนะไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับผม มาถึงคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายนะครับเป็นเกมฟุตบอลชิลีครับครับเกมระหว่างดูเบเลนเซ่ทีมอันดับเก้าของปริเมราดิวิชั่นเปิดบ้านรับการเยือนของมากาเลเนสรองจ่าฝูงของปริเมราบีครับคู่นี้เตะกันตอนหกโมงครึ่ง ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ ห้าสุดของดูเบเลนเซ่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับชนะเพียงเกมเดียวที่เหลือเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สองนัดตอนนี้ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดแล้วนะครับเกมล่าสุดบุกพ่ายฮัวชิปาโต้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งขณะที่มากาเลเนสครับห้าสุดพวกเขาชนะไปสองนัดเสมอสามนัดไม่แพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอโคโลโคโลศูนย์ประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันมาของคู่นี้เป็นทางด้านของ นูเบนเซ่ทำได้เหนือกว่านะครับเจอกันนัดล่าสุดเนี่ยเป็นฟุตบอลลีกเมื่อปีที่แล้วนะครับเล่นที่บ้านของนูเบนเซ่นูเบนเซ่ชนะสามประตูต่อสองเล่นที่บ้านของมากาเลเนสปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่นี้เขาให้ดูเบนเซ่มาแบบเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า ครับก็ชื่อชั้นดีกว่าครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วย แต่ดูถึงฟอร์มในช่วงนี้ผมว่าเชียร์ไปที่มากาเลสดีกว่าครับช่วงหลังดูเบนเซ่ก็ดูจะ แผ่วไปพอสมควรนะครับอย่างที่บอกครับสี่นัดหลังสุดนี้พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับเกมนี้ได้เล่นบ้างก็จริงแต่ว่า มากาเลสไปเยือนแบบค่อนข้างมั่นใจครับช่วงหลังก็แพ้ยากเหมือนกันครับแบบนี้ผมว่าพวกเขาสู้ได้นะเชียร์ไปที่มากาเลเนสดีกว่าครับพวกเขาน่าจะไม่แพ้ในเกมนี้นะครับผม สรุปเจ็ดคู่ที่เรานำมาเสนอกันวันนี้ครับไปเน้นย้ำกันอีกครั้งครับเราไปกันที่มารามามิซิโอเนส นัสองนาวเซโรราโก รูซอมเบร็อก บาลาทาวฟาเมงโกแล้วก็มากาเลเนสเนี่ยแหละครับครบถ้วนนะครับสำหรับทีเด็ดเจ็ดคู่ที่เรานำมาเสนอกันวันนี้ครับฝากไว้ด้วยกันครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เอฟ เอ็ม สามสิบสาม ครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ